ของการละหมาดแต่ว่า ถามว่าตอนละหมาดอยู่เนี่ยลืมปิดโทรศัพท์ ปัญหาก็คือพี่น้องถามว่าจะต้องทำอย่างไรกับโทรศัพท์จะปล่อยให้มันดังหรือจะหยิบมันขึ้นมาปิดเสียงโทรศัพท์ครับ พี่น้องจากสตูล
แม่มาพูดถึงสังคมในปัจจุบันเนี่ยนะอาจารย์รชิดิน
ครับ
ว่าใครไม่ได้เลย
บางทีอิหมัมเองนะ
เพราะว่าแต่ละคน แต่ละคนนี่มันก็ตัวเล็กตัวน้อยพกกันหมด
มีพดกันหมดอืม
อืมมันมัน กลายเป็นปัจจัยที่เท่าไหร่ในชีวิตมนุษย์เป็นแล้วล่ะ
ครับ
ที่ขาดไม่ได้
อืม
เออแต่ว่า เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดไปแพที่กาญจนบุรี บรรยากาศมันก็ดีไปอย่างนึงเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณ
ครับ อืมเงียบสงบ
แต่ละแต่ละคนต่างก็ไม่มีโทรศัพท์
<laughs> เออ ครับ
มันก็ได้บรรยากาศของการหันหน้าพูดคุยกันนั่งคุยกันอะไรแต่อะไรกันบ้าง
อืมไม่งั้น
บรรยากาศเก่าๆมันได้กลับมา
เออ เออ
ไม่งั้นก็แต่ละคนก็นั่งก็ไม่สนใจ
ครับ
แต่ละคนก็
นั่งกดนั่งแชร์กันไป อืม
แม้กระทั่งในบ้านบ้านหลังหนึ่งอาจารย์รชิดินบางทีผัวกับเมียแหละ
ครับ อืม
อยู่อยู่กันอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าไม่ไม่พูด
ไม่พูดไม่คุย
ใช้วิธีกด
อืมกดคุยกันทาง
อ่า
อืมแทนที่จะคุยอยู่บ้านเดียวกันนะ
คุยกัน มา
อืม
ลูกเต้าส่งข้อความคุยกันกลายเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งเวลาที่บอกว่าว่าใครไม่ได้เลยนะในปัจจุบัน
อืม
บางทีอิหม่ามเองก็ ลืมเอง
ครับ
อิหม่ามลืมซะเองเอาทำยังไง ตามมัสยิดเดี๋ยวนี้นะ
มีสติกเกอร์แปะ
จะสติ๊กเกอร์แปะ
รณรงค์ว่าก่อนเข้าละหมาดปิดโทรศัพท์
ปิดโทรศัพท์
ปิดเสียงอืม
อืม
ครับ
นะหรือบางทีเนี่ย ตอนละหมาดสมัยก่อนก็อิหม่ามจะสั่งจัดซอฟ
อืมครับ
ใช่ไหมสั่งให้จัดซอฟให้เรียบร้อยตอนนี้อิหม่ามต้องสั่งเพิ่มละ
อ่าสั่งคือปิดโทรศัพท์ด้วย
ปิดปิดโทรศัพท์
อืม
ปิดเสียงโทรศัพท์ด้วย แล้วไอ้เสียงเรียกเข้าของแต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์บางคนนี่
ครับ อื ม เสียงเพลง
เป็นเพลงลั่นสุเราเลยนะ
อืมอย่างลั่น
ที่เวลาเขากำลังละหมาดอยู่ไอ้นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ละ
อืม
ลั่นขึ้นมาเลยอ่ะ
ครับ
ทำลายสมาธิ
อืม
ของคนอื่นเขา
ไปเจอโทรศัพท์เด็กวัยรุ่นเสียงในเพลงไม่เพลงแบบแนวร็อกอีกเพลงโอ้โหดนตรีตะโกนลั่นอะไรเงี้ยอืม
อืม อ่าสมมติอาจารย์รอชิดีน
ครับ
เกิดปัญหานี้กับอาจารย์รอชิดีนตัวเองอาจารย์รอชิดีนลืมเองอาจารย์จะทำยังไง
อืม
มีวิธีจัดการยังไง เพราะที่เขาถามเนี่ย
ครับ
เนี่ยสมมติอาจารย์รอชิดีนอยู่ในกระเป๋าแล้วก็อัลลอฮฺอักบัร
อืมควักออกมา ครับ
หนึ่ง ที่พี่น้องถามหนึ่ง จะปล่อยให้มันดังจนกระทั่งจบแล้วถามว่ามันจะไปจบเมื่อไหร่เนี่ยเพราะคนเรียกเข้าบางทีเขาไม่รู้เรากำลังละหมาดอยู่
อืม ทำอะไรอยู่อืม
อ่าพอพอตัวเอ๊ะไม่ไม่ไม่รับไม่รับกดใหม่อีกทีนึงมันก็ดังอยู่นะ
ไม่รับโทรอีก ครับ
ที่ละหมาดจบแล้วมันก็ยังดังอยู่นั่นแหละ
ครับ
แม่
อืม
หรือบางทีกำลังคุตบะห์
ครับ
กำลังฟังคุตบะห์วันศุกร์
อืมลั่น
เนี่ยก็ลั่นแข่งกันกัดกัด เอาละ จะปล่อยให้มันดังหรือจะ เอามันขึ้นมาปิด
อืมเอามันขึ้นมาปิดครับ
ถ้าอาจารย์รอชิดีน
ครับ
เอามันขึ้นมาปิด
อืม
อืมแล้วก็
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่อาจารย์
อ่ะ
มันมันก็มีถามแล้วมีฟัตวาด้วยจากเชคนั่นเชคนี่หลายหลายเชคอ่ะ
อืม อืมก็แต่พี่น้องยังไม่รู้ไง
ยังไม่รู้
ไม่รู้วิธีการที่จะจัดการเอ๊ะจะเอามันขึ้นมาปิดเดี๋ยวก็มันก็
อืม
สมาธิมันจะ
อืม จะเสียละหมาดหรือเปล่าขยับเกินกี่ทีอะไร
มันก็ต้องไปหยิบมามา กับไอการที่
ปล่อยให้มันดัง
จะปล่อยให้คนทั้งมัสยิดเขาเสียสมาธิอันเนื่องมาจากเสียงโทรศัพท์ของเรา
อืม
หรือเราคนเดียวที่จะเอา กดปิดซะ
ครับ
อืม
อืมจะเลือกยังไงคำตอบว่ายังไงอาจารย์
อ่ะมีถามอาจารย์รอชิดีนก็คือ
ครับของผมผมหยิบขึ้นมาปิด
อ่าก็เอามันขึ้นมาปิดซะ
อืม ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็ละหมาดต่อไป
ไม่ทำให้เสียละหมาด
อ่า
ครับ
ด้วยเหตุที่จะมันจะได้ไม่ไปรบกวน
คนอื่นเขา
อ่าคนอื่นเขา
ครับอืม ก็ จบ
อืม
อืม เปลี่ยนคำถามนะ